ในสมัยพุทธกาลเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีคนที่ทำชั่วจนถูกธรณีสูบไปหนึ่งคนนั่นก็คือพระเทวทัตแต่ความจริงแล้วมีอยู่ถึงห้าซึ่งทุกคนล้วนแต่ก่อกรรมทำเข็นมุ่งร้ายต่อพระพุทธองค์และสาวกของพระองค์ทั้งสิ้นวันนี้เราจะมาทราบกันว่ามีใครกันบ้างนะครับ คนแรกเลยนั่นก็คือพระเทวทัตซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระนางยโสธราพิมพาฉายาของเจ้าชายสิทธัตถะตามพุทธประวัติกล่าวว่าพระเทวทัตตามล้างตามผลาญพระพุทธองค์มาแล้วหลายชาติชาติสุดท้ายก่อนเกิดเป็นพระเทวทัตนั้นได้เกิดเป็นชูชกขณะที่พระพุทธองค์เสวยชาติเป็นพระเวสสันดรในชาติที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พระเทวทัตก็มีจิตคิดริษยาอาฆาตพระพุทธองค์มาตั้งแต่สมัยเยาว์วัยเมื่อพระพุทธองค์ทรงผนวดพระเทวทัตก็ออกผนวดด้วยและเมื่อพระพุทธองค์ทรงบรรลุพระโพธิญาณพระเทวทัตก็สำเร็จโลกียานได้อภิญญาสามารถแปลงกายและเหาะเหินเดินอากาศได้ แม้จะสำเร็จถึงขั้นนี้แล้วพระเทวทัตก็ยังมุ่งประกอบความชั่วจองล้างจองผลาญพระพุทธองค์ตลอดครั้งหนึ่งได้ส่งนายขมังธนูไปปรงพระชนเพื่อจะตั้งตนเป็นศาสดาเสียเองเมื่อไม่สำเร็จก็ยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเคยเลื่อมใสในพระพุทธองค์จนหลงผิดถึงขั้นปลงพระชนบิดาตัวเองและยังยุยงให้มอมเหล้าช้างนาราคีรีให้เมามันดุร้ายไปทำร้ายพระพุทธเจ้าและยังยุยงหมู่สงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ว่าพระองค์ยังพัวพันกับกิเลสมัวหมองในพรหมจรรย์ฉันพระกยาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ขณะที่พระเทวทัตหันไปฉันมังสวิรัติและโอ้อวดว่าตนมีพรหมจรรย์ที่เหนือกว่าความชั่วร้ายต่างๆที่พระเทวทัตสะสมมาหลายชาติก็บันดาลให้แผ่นดินลงโทษเพราะไม่อาจจะแบกรับความชั่วไว้ได้อีกต่อไปทำให้แยกตัวออกสู่พระเทวทัตตกลงขุมนรกอเวจี คนที่สองซึ่งถูกธรณีสูบในสมัยพุทธกาลก็คือสุปปพุทธะ สุปปพุทธะซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเทวทัตและพระนางยโสธราพิมพาพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองเมื่อรู้ว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบเพราะตามจองล้างจองผลาญพระพุทธองค์แทนที่สุปปพุทธะจะสำนึกในบาปบุญคุณโทษ กลับมีจิตโกรธแค้นอาฆาตทั้งยังโกรธแค้นเจ้าชายสิทธัตถะที่ทอดทิ้งธิดาของตนออกผนวดจึงนำอำมาตย์ข้าราชบริพารไปนั่งดื่มสุราขวางทางที่พระพุทธองค์ออกโปรดเวไนยสัตว์ทำให้พระพุทธองค์เสด็จดำเนินไม่ได้เพราะมีทางออกอยู่ทางเดียวถึงกับต้องอดพระกยาหารไปหนึ่งวัน เมื่อพระอานนท์ทูลถามถึงความผิดของสุปปพุทธะที่กระทำเช่นนั้นพระพุทธองค์ซึ่งทราบด้วยญาณจึงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์หลังจากนี้ได้เจ็ดวันสุปปพุทธะจะลงอเวจีตามเทวทัตไปเมื่อสุปปพุทธะทราบถึงพุทธดำรัสจึงขึ้นไปประทับบนชั้นเจ็ดของปราสาท ทั้งยังให้นายทหารคอยขัดขวางไว้ไม่ให้พระองค์ออกจากปราสาทในเจ็ดวันสุปปพุทธะประทับอยู่ในปราสาทชั้นเจ็ดจนถึงวันที่เจ็ดก็ได้ยินเสียงม้าแก้วซึ่งเป็นม้าที่ทรงโปรดร้องเสียงดังด้วยความเป็นห่วงม้าสุปปพุทธะจึงวิ่งลงมาเหล่านายทหารก็คิดว่าครบเจ็ดวันตามที่กำหนดไว้แล้วจึงไม่มีผู้ใดเข้าไปขัดขวางไว้พอสุปปพุทธะก้าวพ้นปราสาทเหยียบพระบาทลงบนพื้นธรณีก็เปิดออกสูบสุปปพุทธะลงสู่ขุมนรกอเวจีตามพุทธดำรัสที่ทรงรู้ด้วยญาณ คนที่สามคือนันทมานพ นันทมานพแม้จะมิได้ทำร้ายต่อพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่ก็ทำผิดขั้นร้ายแรงต่อพระอรหันต์เหยื่อของนันทมานพนั่นก็คือท่านอุบลวรรณาเถรีสตรีผู้มีโฉมงดงามเป็นที่หมายปองของชายผู้พบเห็นตั้งแต่พระราชาและเศรษฐีคหบดีทั่วไปแต่ท่านอุบลวรรณาเถรีเบื่อหน่ายในโลกียสุขต้องการหาความสงบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงออกบรรพชาเป็นภิกษุณีตั้งแต่อายุสิบหกปีในที่สุดก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แม้ท่านอุบลนาเถรีจะก้าวไปอยู่ในโลกแห่งความสงบปราศจากกิเลสใดๆแล้ว แต่นันทมานพก็ยังฝังใจด้วยกิเลสตัณหาปรารถนาจะริมรสสวาทจากนางให้ได้วันหนึ่งจึงไปแอบซุ่มอยู่ในป่าข้างกระท่อมที่ท่านอุบลนาจำพรรษาอยู่ เมื่อเห็นว่าออกจากกระท่อมไปบิณฑบาตแล้วนันทมานพก็เข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงและเมื่อท่านอุบลวรรณกลับมา นันทมานพก็เข้าไปปลุกปล้ำแม้ท่านอุบลวรรณจะร้องให้คนช่วยก็ไม่มีใครได้ยินเพราะอยู่ในป่าเปลี่ยววิเวกพระอรหันต์อุบลวรรณาเถรีจึงได้กล่าวกับนันทมานพหวังจะเตือนสติให้เขาสำนึกในการกระทำว่า จงอย่าทำเช่นนี้เลยความหายนะจะมาสู่ท่าน นันทมานพก็หาฟังไม่ปลุกปั้มท่านอุบลวรรณจนสำเร็จดังใจปรารถนา แต่พอนันทมานพก้าวลงจากแคร่ธรณีก็เปิดอ้าสูบลงไปในนรกอเวจีเพราะกรรมที่เขาก่อกับพระอรหันต์นั้นหนักหนาสาหัสนักการที่ท่านอุบลวรรณถูกกระทำเช่นนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของภิกษุภิกษุณีและพุทธบริษัททั้งปวงว่าเมื่อท่านอุบลวรรณได้รับการสัมผัสเช่นนี้ย่อมจะฝืนความยินดีให้คล้อยตามไปด้วยยากพระพุทธองค์จึงตรัสบอกกับพุทธสาวกว่า พระอรหันต์นั้นเป็นเช่นเดียวกับไม้ผุไม่มีกิเลสและไม่มีความยินดีในกิเลสเฉกเช่นตุ๊กตาที่ไม่มีความปรารถนาในการสัมผัสชั้นใด พระอรหันต์ก็เป็นฉันนั้น นางจิญจมาณวิกา รายที่สี่ที่ถูกธรณีลงโทษเป็นผู้หญิงและเป็นหญิงรายเดียวในห้ารายที่ถูกธรณีสูบซึ่งได้กระทำบาปกรรมต่อพระพุทธองค์โดยตรงนางนี้มีนามว่าจิญจมาณวิกาหลงผิดไปรับอาสาจากพวกปริพาชก ผู้เชื่อหรือศรัทธาในนิกายหนึ่งซึ่งเกิดความอิจฉาริษยาที่เห็นคนไปเคารพเชื่อถือในคำสอนของพระพุทธองค์จึงว่าจ้างให้นางจิญจมาณวิกาแกล้งทำเป็นหญิงมีครรภ์โดยเอาไม้กลึงนูนไปผูกรัดไว้ที่หน้าท้องในเสื้อผ้าให้ดูเหมือนนางกำลังตั้งครรภ์แล้วไปเต้นร้องต่อหน้าพระพุทธองค์ขณะที่กำลังเทศนาแก่สาวกว่าท่านสมณะโคดมจะมัวมาเทศหน้านวลอยู่ใหญ่ทำให้ฉันมีครรภ์เช่นนี้มิดูแลอย่ามัวเทศโปรดสัตว์อยู่เลยจงไปตัดฟืนไว้ให้ฉันดีกว่าเมื่อเวลาคลอดลูกจะมิลำบาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จรับฟังจึงหยุดเทศนากล่าวกับนางจิญจมาณวิกาด้วยท่าทีสงบว่า ดูก่อนภักขินี เรื่องที่เธอกล่าวนั้นคนอื่นเขาไม่รู้ด้วยหรอกจะมีเธอกับฉันสองคนเท่านั้นที่รู้ เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ฟังต่างก็สงสัยด้วยพระพุทธองค์ก็มิได้ทรงปฏิเสธร้อนถึงพระอินทร์ต้องแปลงร่างเป็นหนูไปกัดเชือกที่หน้าท้องของนางจิญจมาณวิกาเมื่อเชือกขาดไม้ที่ทำให้ท้องนูนเหมือนคนท้องจึงหลุดลงท่ามกลางสายตาของพุทธบริษัทนางตกใจวิ่งหนีแต่พอลับตาธรณีก็สูบเอาลงขุมนรกอเวจีไปอีกลายนางจิญจมาณวิกาผู้นี้เมื่อชาติก่อนเกิดเป็นนางอมิตาภริยาของชูชกหรือพระเทวทัตที่จองเวรพระพุทธองค์มาแล้วหลายชาติ ห้า ที่ถูกธรณีสูบไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นยักษ์มีนามว่านันทยักษ์ ในรายที่ห้าที่ถูกธรณีสูบนั้นเป็นยักษ์ที่มีชื่อว่านันทยักษ์ซึ่งมีฤทธิ์มีเดชมากวันหนึ่งนันทยักษ์ได้เหาะเหินเดินอากาศกับเหมตายักษ์ผู้เป็นสหายครั้นผ่านมาถึงพระสารีบุตรสาวกของพระพุทธองค์กำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ทำให้อากาศธาตุในบริเวณนั้นว่างเปล่า ยักษ์สองสหายไม่สามารถเหาะผ่านไปได้นันทยักษ์ผู้มีนิสัยพาลชาติก่อนก็ได้อาฆาตผูกพยาบาทกับพระเถระเอาไว้จึงทำปาณาติบาตต่อหน้าพระสารีบุตรด้วยสันดานพาล เหมตายักษ์ได้ทัดทานแต่นันทยักษ์ก็ไม่ฟังเหาะขึ้นกลางอากาศแล้วใช้กระบองซึ่งเป็นอาวุธประจำตนฟาดลงมาไม้เศียรของพระสารีบุตรด้วยความแรงของอิทธิฤทธิ์นันทยักษ์ทำให้ภูเขาระเนระนาดไปถึงหนึ่งร้อยลูกแต่พระสารีบุตรซึ่งอยู่ในสมาธิหาเป็นอันตรายใดไม่จึงทำให้นันทยักษ์เกิดเร่าร้อนในอารมณ์ตะโกนก้องไปทั่วสารทิศว่าเราร้อนเราร้อนทันใดนั้นก็ตกลงมาจากอากาศ พลันแผ่นดินก็เปิดออกสูบเอานันทยักษ์ลงขุมนรกอเวจีไปอีกราย